สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตามไปดูนะฮะ นี่เป็นคลิปที่2นะ คลิปแรกจังหวะเอาเข้าบ้านนะฮะ บอกเลยว่าเอ้ย ผม หลงตะโกนไปหลายรอบนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูจังหวะเข้าบ้านนะฮะ มีต้นมะขามอีกนะครับ นี่ ฝั่งนี้มีต้นมะขามนะฮะ แล้วฝั่งนี้ก็ติดหลังคาบ้านนะครับนะ นี่ ดูกันนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ ที่จะเอาบ้านเข้าไปให้ลูกค้าแต่ละหลังนะครับนะ นี่ คนสั่งบ้านก็อยากจะได้หลังใหญ่ๆนะฮะ เนื้อที่ก็ต้อง สุ่มเสี่ยง <laughs> นะครับแต่ก็ว่าเป็นอย่างนะฮะกะมองใดเฮาตัด ต้นไม้ต้นใดนะฮะตัดได้ก็ตัดนะครับ เสาหัวเสาใดทุบได้ก็ทุบนะครับเนาะ ผมทำมาหมดแล้วนะ หรือเสารั้วนะฮะ ตัดต้นไม้นะฮะ พังหลังคาลูกค้านะฮะพังทำมาหมดนะ เพราะอะไรฮะก็เพราะอย่างนี้แหละ มันสุดจริงๆนะฮะถึงต้องทำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็มาเก็บงานให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ เราก็มาเก็บ เปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนหลังคาให้นะฮะเราคือ พอเรา ทำให้ลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ แต่ก็เคยนะฮะเคยแบบว่า เอาเข้าไม่ได้จริงๆนะฮะ ยกกลับนะครับ ตัวนี้คือ ผมไม่ได้ไปดู หน้างานแล้วก็ไม่ได้ไปดูเส้นทาง แล้วก็ลูกค้ามาก็สั่งขนาดใหญ่เลยนะฮะ แล้วทีเนี้ย มันเข้าไม่ได้ตั้งแต่ถนนแล้วแหละนะครับ ก็ ลูกค้าก็ไม่มีประสบการณ์เนาะก็ไม่ได้คุยกันเรื่องถนนเลยนะตอนสั่งตู้นะฮะ แต่ทุกวันนี้ผมจะถามหมดนะฮะว่าถนนเข้าบ้านกว้างไหมนะฮะ กว้าง พอที่จะ บ้านเข้าได้แบบ สะดวกหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าลูกค้าบอกโอเคเข้าได้ก็จัดนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว เสียค่าน้ำมันเพิ่ม มาดูหน้างานให้ลูกค้าเล็กน้อยนะฮะได้นะครับถ้าอย่างนั้นนะ เหมือนหลังนี้นะก็ตัดกิ่งมะขามเพียบเลยนะฮะตัดกิ่งมะขาม แล้วมันขูดตู้นะฮะ มันขูดตู้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูช่วยเขาหน่อยนะฮะ